เกิดอะไร เกิดอะไร โชว์หน่อยค่ะ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นคะ เกือบขาด
ชิวๆน้ำมันก็ใสดีเหมือนกันเนาะ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นซีเมนต์ใช่ไหม เออข้างล่างมันเป็นซีเมนต์ เออดีนะ ไม่ไกลด้วย
อ่า แล้วมีโปรโมชั่นสำหรับน้องคนนี้ที่ติดต่อกับเขาจะมี
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่นครนายกนะคะ วันนี้จะมาพารีวิวที่ล่องแก่งที่หนึ่งแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับรีสอร์ทด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยมีล่องแก่งด้วยแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวเขาก็จะผ่านมาแล้วนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
แก่งเทียม
แก่งเทียมนะคะ ทุกคนน้ำอ่ะมันจะลงมาจาก จากไหนนะ จากไหนนะ
เขื่อนขุนด่าน
เขื่อนขุนด่าน
ขุนด่าน
เขื่อนขุนด่านคือแบบนี้แหละ พอเวลาแบบ error นะคะ เพราะว่า อยากจะให้เห็นเวลาที่เขาล่องลงมาก็เลย error ก็เลยตื่นเต้นนิดนึงนะคะ คือที่เนี่ยเขาจะมีบริการทั้งแบบว่า ข้างบนน่ะ เด็กๆเล่นได้ แล้วข้างล่างอ่ะวัยรุ่นที่แบบดูแลตัวเองได้เกี่ยวกับแบบเวลาเราเล่นน้ำนะคะ ทุกคน คือมีคาราโอเกะด้วยนะ ถ้าเกิดใครอยากจะ แบบใช้คาราโอเกะนะคะ หรือว่าแบบปาร์ตี้ได้ คือตรงเนี้ยทั้งทั้งลำน้ำเลยค่ะ อยากจะพักที่พักไหนก็ได้มาเลือกเอาที่พักเยอะมีที่จอดรถ มีห่วงยางให้เช่า มีแก่งให้ล่องนะคะ เนี่ยเขาวันเนี้ยเขาเปิดน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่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 เขาล่องแก่งเขาล่องแก่ง ติดติด นี่ล่องแก่งล่องแก่ง อ๋อแต่ละลำมันก็จะมีคนอันนี้ให้เนาะ นี่นี่กิจกรรมเยอะค่ะ แล้วก็ไม่ต้องขึ้นไปไกลด้วย กิจกรรมเยอะเผื่อใครสนใจนะคะ อยู่ใกล้ๆกับ ลุงเล็กอ่ะ บ้านสวนลุงเล็กอ่ะ นี่ นี่ถ้าเกิดพาเด็กๆมาก็ได้นะ พาเด็กๆมานะคะ ถ้าเกิดน้ำมันไม่ มันยังตื้นๆอ่ะ ก็จะเป็นข้างบนนะคะ ที่เราเดินผ่านมาแต่ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นครนายกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาแนะนำที่เที่ยวนครนายกแบบใกล้ๆเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ นี่สำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายกลัวน้ำแบบเราแต่ว่าอยากจะมาเที่ยวที่มันแบบ มีน้ำนะคะ น้ำไม่ลึกค่ะรับรอง เดี๋ยวพาไปดูกัน ตรงนี้จริงๆก็เล่นน้ำได้นี่ก็จะมีน้องๆมาเล่นน้ำนะคะ ไม่ลึกน้องบอกไม่ลึก เดี๋ยวน้องกำลังลงไป ลองลงหน่อยสิ ลึกไหมเนี่ย น้องเบอร์ห้าลึกปะ ไม่ลึก ไม่เล่นได้ไม่ลึกนะคะ น้องเขิน นี่ ลอยห่วงยางมาชิวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ เล่นน้ำชิวๆ น้ำมันก็ใสดีเหมือนกันเนาะ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นซีเมนต์ใช่ไหม เออ ข้างล่างมันเป็นซีเมนต์ <laughs>
ไอ้พลอยไปไหนวะน่ะ
วันนี้อากาศมันดีด้วย นั่งปาร์ตี้ชิวๆก็ได้เนาะ น้ำใสดีมากเลยตรงแก่งเนี้ย ได้แหละ ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกกัน ตรงเนี้ยมันก็มีน้ำตกนะคะ สำหรับคนที่กลัวน้ำนะคะ มีน้ำตก นี่ถึงแล้ว <laughs> น้ำตกนะคะ <laughs> มุกนี้ได้ไหม มุกน้ำตก <laughs>
ไม่เล่นจะดีกว่า เกิดอะไร เกิดอะไร โชว์หน่อยค่ะ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นคะ เกือบขาด
ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักคร่าวๆนะคะ ว่ามันจะมีที่พักยังไงบ้างนะคะ ที่พักเยอะค่ะทุกคนเผื่อใครที่อยากจะมานะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพมาก ขับรถแค่สองชั่วโมงเองนะคะ มาพักผ่อนชิลๆแบบมาวันเสาร์กับวันอาทิตย์อย่างเงี้ยชิลๆเลยค่ะ อืม ไม่ต้องขับรถไกลด้วย มีล่องแก่งด้วย แล้วก็ จะวาร์ปไป วังตะไคร้ก็ได้แบบ ไม่อยากขับรถกลับตอนกลางคืนไง ไม่อยากไปแล้วก็กลับก็ได้หมดนะคะ <laughs> นี่ก็คือบรรยากาศข้างบนนะคะ นั่งกินข้าวแล้วแต่เลือกเลย คือมันยาวมากเลยนะ ตั้งแต่ตรงเนี้ย ตั้งแต่ต้นๆเลยเนี่ย ตรงเนี้ยอยู่กลางๆนะคะ นี่ ยาวลงไปยันนู่นเลย แล้วแต่ชอบเลย ส่วนรีสอร์ทนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเหมือนกัน รีสอร์ทก็ยาวมาตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะคะ มีหลายแบบ โอ้ยเสา นี่นะคะ ตัวอย่างตัวอย่าง นี่ข้างบนที่มันไม่ไกลกันอะ ปาร์ตี้ได้ด้วยนะ ตรงเนี้ย เราไม่ไกลกรุงเทพคือแบบเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะทุกคน อย่างตรงนี้ก็จะเป็นคุณยายโฮมสเตย์ นี่ ตอนนี้กำลังจัดเวที นี่ เดี๋ยวตอนเย็นมีปาร์ตี้ แต่ว่าของอีกเจ้าหนึ่งใช่ไหม เออ แต่แล้วแต่จะเลือกอะ นี่นี่เดี๋ยวพามาดูรีสอร์ทนะคะ นี่รีสอร์ทป้าเพ็ญศรีนะคะ ก็อยู่ตรงริมน้ำเหมือนกัน คือที่เราผ่านมาเดี๋ยวจะพาไปดู มีที่จอดรถด้วยนะ แล้วก็มีปาร์ตี้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
แม่นแล้วจ้า
นี่
เริ่มต้นพันสองร้อยบาท
เขิน เริ่มต้นพันสองร้อยบาทพัน
นอนได้สองคน
พันสองนอนได้สองคน
อืม
มีอาหารให้ด้วยไหมคะ
ไม่มีอาหารเช้าเป็นบ้านพักอย่างเดียว
ไม่มีอาหารเช้า ถ้าเกิดแบบมาสิบคนอย่างนี้ล่ะ ค่ะ
สิบคนก็ยังเป็นบ้านพัก อืมจำราคาสามพันห้าร้อยบาทอยู่
อืมสิบคนประมาณสามพันห้านะคะ
อืม
มีห้องน้ำกี่ห้องคะในห้องสิบคน ในบ้านสิบ
มีห้องน้ำทั้งหมดสองห้องค่ะ
เผื่อใครอยากจะมานะคะ
แต่
มันใกล้กรุงเทพมาก จริง
ถ้าสิบห้าคนจะมีแบบแพ็กเกจ
สิบห้าคนจะมีแบบแพ็กเกจยังไงบ้างคะ
อ่าเก้าร้อยบาทต่อคนจะมีบ้านพัก อาหารให้สองมื้อ มื้อเย็นมื้อเช้า มีคาราโอเกะและมีล่องแก่งให้
ในราคาเท่าไหร่คะ
เก้าร้อยบาทต่อคน
เก้าร้อยต่อคนก็คือให้มาหมดเลยเมื่อกี้
ให้ทั้งหมดเลยค่ะ
ล่องแก่งด้วยนะคะเก้าร้อยก็คือเบ็ดเสร็จจบเลย
อืม
จ่ายแต่ค่าน้ำมันมา เออดีนะ ไม่ไกลด้วย
อ่า แล้วมีโปรโมชั่นสำหรับน้องคนนี้ที่ติดต่อกับเขา จะมีน้ำแข็งแถมฟรีให้ด้วยนะจ๊ะ
โอ้โหแถมน้ำแข็งด้วยนะคะทุกคน
อืม
นี่เลิศ
เย็นทุกก้อน
นะรับรอง ถ้าก้อนไหนไม่เย็น complain ได้นะคะ
คืน อืม
คืนได้คืนหนึ่งก้อนแถมสองก้อน <laughs> ไม่มีป้าเขาขายอาหารด้วย
ขายอาหารตามสั่งค่ะแต่ไม่ตามส่งนะคะ
อาหารตามสั่งด้วย อืม ชอบตรงนี้แหละแต่ตามส่งไม่ได้ โอเคค่ะ ขอบคุณป้าเพ็ญศรีนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า
ไม่ใช่หน้าม้าแต่อย่างใดนะจริงๆโอเคค่ะ บ๊ายบายแล้วนะคะเผื่อใครอยากจะมาพักนะคะ ตรงนี้ก็คือที่พักของคุณยายเพ็ญศรีนะคะ เมื่อกี้เพ็ญศรีรีสอร์ทนะคะ นี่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 มันมีที่จอดรถด้วยนี่แหละค่ะ บรรยากาศของบ้าน แล้วแต่เลือกนะคะ แต่ว่าข้างในน่าจะไม่ได้เข้าไปเนาะเพราะว่าวันนี้เหมือนมีคนเต็มหมด อยู่ใกล้ๆแก่งนะคะ ทุกคน นี่แก่งอยู่ตรงนี้ นี่นี่ที่เช่า นี่ถ้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะนอนสองคนนี่ แต่ถ้าโปรโมชั่นคนละเก้าร้อยก็คือต้องมาสิบห้าคนอะคือรวมทุกอย่างเลยอะล่องกล่องล่องแก่งอะไรเงี้ย คุณยายจัดให้หมดเลยราคา เดียวเลยกำเงินพันมา คือมีเงินพันหนึ่งอะมาได้ เพราะว่าค่ารีสอร์ทรวมกับค่ากิจกรรมอะเก้าร้อยส่วนอีกร้อยหนึ่งก็ออกค่าน้ำมันกันนะคะ <laughs> มาจากกรุงเทพจบเลยค่ะ จบเลย อ๋ออ๋ออ๋อนี่กิจกรรมตรงนี้มีมุมปาร์ตี้ไง อยู่ข้างหน้าเลยอะเนี่ย ตอนเย็นเขาจัดปาร์ตี้ให้ ไม่ใช่แค่ตอนเย็น ตอนไหนก็ได้แล้วแต่เรา request เนาะ
อืมแล้วแต่
ส่วนใหญ่เขาก็จะ request ตอนเย็นๆ
ใช่
ป้ากำลังฟักไก่ย่าง นี่ ก้าแก่งเทียมบอกเลยว่าส้มตำอร่อยร้านนี้ ใครจะมาแวะ ชิมแล้วชิมแล้ว นี่
ไก่ย่างร้านนี้อร่อย นี่
นี
เขาบอกแล้ว
่
ถ้ามันทำไม่อร่อยนะโดน อะไรแป๊บนึง ไก่ย่างกะทิไก่ย่างกะทิ
ไก่ย่างกะทิ
จ้ะ
นี่นี่ ทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ไม่ชอบก็กด subscribe เหมือนเดิมนะคะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า